ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมต้นทีวีนะครับ ทีวีหกเจ็ดหกศูนย์นะครับห้านะครับเราดีใจอย่างมากที่ได้โปรที่ได้เปิดเซิร์ฟของจริงๆไม่ได้เปิดเซิร์ฟ ไม่ได้เปิดเซิร์ฟแบบนี้นะครับเนี่ย ไม่รู้จะมีคนเข้าหรือเปล่าแต่บอกรหัสทาง YouTube ไปแล้วนะครับ นี่ไม่ใช่เซิร์ฟแบบนี้นะ เป็นเซิร์ฟประมาณนี้นี่นี่นี่ อยู่ไหนนะเอออยู่ในข้อมูลนี้นะครับนี่ กดตรงนี้เดี๋ยวผมบอกรหัสอันนี้เป็นให้พิมพ์ว่า ให้พิมพ์ว่า B T I O D E จุดเก้าจุดศูนย์จุดห้านะครับนี่คือช่องนี่คือตรงนี้ของผมแล้ว เนมก็คุณจะใส่อะไรก็ได้เลยนะครับ โอเค เราจะเข้าเซิร์ฟกันเลยนะครับ ดูซิมันจะมีคนเข้าไหมครับ วันนี้เฟิร์สไม่อยู่นะ เฟิร์สไม่อยู่เฟิร์สไป โลตัส เราไปโลตัสนะ พ่อแม่มาแล้ว แต่คลิปนึงมันอาจจะเกิดปัญหาเพราะเข้าผิด อันนี้เป็น บล็อกที่ล่องหนนะครับนี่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 แต่เรามองไม่เห็นเนี่ย โอเค ไม่รู้นะครับจะมีคนเข้าเซิร์ฟหรือเปล่ายืนรอ มานานแล้วนะครับ เออก็นานอยู่นะ นานพอได้ โอเคหมด อ้าวอ้าวอ้าว เหวอ เออ เราเหวอครับ แล้วเราจะออกยังไง ขอเข้าแค่คนเดียวผมก็พอใจ จะได้แบบ ช่วยเขาอะไรประมาณนี้ มีทั้งช่วยทั้งแกล้งเลยนะ
ปิดน้ำก่อน น้ำมาเปิดใส่กระมังใหญ่เลย
เออผมอาจจะไม่แกล้งเขาก็ได้นะ เออหลุดไปเนี่ยไม่หลุด เข้าขวัญได้เจ็บมิว
ไปพอเปล่า
ไม่รู้
ไปเปล่า
ไม่รู้นะครับ ว่าเขาจะ ทำอะไร จำได้ไหม ที่พ่อสัญญากันลูก วัด เออเฮลมี โอเค เช้าแล้วผมชื่อว่าพี่ชายนะครับ อันนี้คือ ใครที่เข้าเซิร์ฟมาแล้วนี่คือเขตเอาชีวิตรอดนะครับ ทุกคนจะมาเกิดตรงหน้าล็อบบี้นี้ ล็อบบี้นี้นะครับแล้วก็ แล้วในนี้ แบบนี้นะครับ นี่ เอาเราเราได้ยินไหมได้ยินไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงใช่ไหม เดี๋ยวผมบอกพี่ต้นกันนะครับว่า เช็ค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  เช็คไอ้นี่ผมในนี่หน่อย ล้อเล่น อ้าวไม่ อึบอึบ อันนี้เป็นแคมป์ฝึกนะครับ ที่ผมทำไว้เองนะครับเออ ผมยังไม่บอกเฟิร์สผมยังไม่บอกเฟิร์สเลยนะ ว่า พี่ต้นเลยทำไม อ่ะมีคนเข้าเซิร์ฟแล้วนะครับ มีคนเข้าเซิร์ฟแล้วนะครับ จะเป็นใครเราไปดูกันเลยเดี๋ยวเขาทับคิวกัน คิว
ผู้หญิงคนนี้และผู้ชายคนนี้ แตกสามพลังรวมกันเป็นแชมป์ครับมีสิทธิ์ที่จะเก็บสายฟ้าแล้วนะหลายท่านได้ไปก็หลายคันแล้วนี่จะเป็นสายฟ้าแรกเก็บให้ได้สามสายฟ้าหันซ้ายไปจะเจอเจอเลยนะครับเซนต้า หนึ่งจุดห้า วี เกียร์อัตโนมัตินะครับ แปดแสนหกหมื่นห้าพันบาท คู่แข่งแล้วก็เพิ่มเข้ามาแล้วหนึ่งนาทีตอบให้ถูก
เราผมถามมาแล้วนะครับคนไทยเปล่าครับ
ครบเลยแต่ว่า
อุ้ยสวยจังครับ
ตอบคำตอบที่ถูกอย่างน้อยหนึ่ง เมื่อกี้สามท่าน นักกล้วยก็เป็น
อ้าวสวัสดีครับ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  โอ้ย โอ้ย
มีผลไม้อีกเยอะแยะมาก
สวัสดีครับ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 
ต้องปอกมาถึงจะกินได้
ครับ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 
ปกติธรรมดา หมายถึงมนุษย์ทั่วไปมนุษย์ปกติต้องกินกินอย่างนี้แต่ต้องปอก เขายังมีแบบคุณ เขาปอกเปลือกกินกันทั้งนั้นแหละแต่นี่พยายามจะไปกินแบบ จะกินทั้งเปลือกไม่ได้ หาผลไม้เยอะแยะมากมายที่ต้องปอกเปลือกก่อนกินไว้ได้ พร้อมหนึ่งนาที ไป มาเริ่มเลยอ่ะทุเรียน มังคุด หกแล้วลองกอง ลิ้นจี่ แปดแล้วแปดแล้ว
เราเกมหมดหนึ่งแล้วนะครับ ผมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆตอนนี้คนที่อยู่นอกเซิร์ฟ เขาออกไปแล้วเราต้องรีบ อืม เขาออกไปแล้ว เขาอาจจะ เขาอาจจะไม่เข้าแล้วนะใช่ปะ เขาอาจจะไม่ เขาเหมือนจะออกนะ แล้วอาจ นะได้ยินไหมได้ยินไหมอุ้ยไม่น่าเลย อันนี้คือเขตเอาชีวิตรอดนะครับ ซึ่ง พี่ต้นเลยทำไม จะมากระซิบเลยพี่ต้น พี่ต้นนะชอบแกล้ง พี่ต้นนิสัยไม่ดี อุ้ยหมูเกิด จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่คิดว่าจะ นะครับ เรา มาไอ้นี่ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มไอ้นี่ นะครับ ต้องสงสัยนะผมอยู่กับใครผมอยู่กับ กับพี่ต้น ซึ่งเป็นคนทำคลิป ซึ่งเป็นคน สนับสนุนให้ผม ทำช่อง เพราะเขาบอกเวลาทำช่องอะเวลาเวลา เวลาแบบมีคนติดตามเยอะ เราก็ยิ่งจะมีเงินเยอะ โอ้ก็เลย ให้มันเหมือนจริงหน่อย อันนี้คือ เอ ที เอ็ม นะครับ นะครับ อ๋อ fucker fuck up คือ yeah man ตายทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่น่ากลัวเลยอ่ะ ก็ไม่เป็นไร จะโยนให้แบบลูกเซิร์ฟแบบ ง่ายๆอะไรประมาณนี้ แต่ตามจริงมันไม่ง่ายครับ โอ้ยเจ็บ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืม กดติดตาม กด subscribe กูเจ็บหัว